วิธีการตัดขอบภาพให้แนบเนียนนะครับ หลังจากที่เราได้ไดคัตเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะขึ้นขอบขาวบริเวณรูปภาพนะครับ วิธีการเช็คเนี่ย ไปที่ Layer Background นะครับ แล้วก็สร้าง Layer เปล่าขึ้นมา ไปที่ Edit แล้วก็เลือก Fill นะครับ เลือก Use เป็นสีดำ แล้วก็คลิกโอเค จากนั้นเนี่ยจะเห็นว่าขอบขาวเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ อย่างชัดเจน ผมจะลอง transform นะครับ ตัวนางแบบของเรา สมมุติผมว่าเอาเต็มตัวนะครับประมาณนี้ จากนั้นจะเห็นว่าขอบขาวเนี่ยที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันขึ้นมานะครับ เราจะลบตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่เวลาเรานำไปแต่งภาพเนี่ยเราใส่เอฟเฟกต์หรือว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทำให้ภาพของเราเนี่ยเสียได้ เพราะฉะนั้น ผมจะเลือกคลิกที่ Layer Mask นะครับ แล้วใช้เครื่องมือ Lasso Tool ตรงนี้ แล้วผมก็วาดนะครับรอบตัวแบบ จากนั้นมันจะขึ้น selection แบบนี้นะครับ แล้วผมก็เลือกที่ Layer Mask ของนางแบบนะครับ จากนั้นไปที่ Select แล้วก็ Invert นะครับ ไปที่ Edit Fill นะครับ เลือก Use เป็นสีดำเหมือนเดิมคลิกโอเค จะเห็นว่าขอบขาวเนี่ยที่เรากังวลเนี่ยหายไปนะครับ เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราทำให้ทั้ง Layer Mask ของเราเป็นสีดำนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่า ขอบขาวของเราเนี่ยจะมารบกวนในรูปภาพ ผมกด Ctrl D เพื่อ deselect ออกไปนะครับ แล้วผมจะลบ Layer ออกไปก่อน จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำภาพของเราเนี่ย ไปตัดต่อได้นะครับ ตามที่เราต้องการ นี่ก็เป็นทริปเล็กๆน้อยๆสำหรับการแต่งภาพนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ